เขาบอกตอนเนี้ย
ก็ตามมาเลยค่ะ
อะไรวะเนี่ย ให้สมาร์ทขึ้นไลฟ์เลย
พูดจากเชียงใหม่ เชียงใหม่ภูเก็ตลำปางแม่ฮ่องสอนก็มากินที่นี่หมดเลย
ทุกคนแก๊งนมสดอย่าต่อยกันครับ
ว่า
สมาร์ทเหรอ
หรอพี่สมาร์ทหรอ
ก็แล้วแต่ดิไม่ชวนก็แล้วแต่ดิ
เลิกเลิกเลิกบ้านใกล้ก็มาได้
เออ เออบ้านใกล้ก็มาเลยออกมาเลยตอนนี้ เร็วยังไม่ถึงเลยเนี่ย
จริงยังวนอยู่ที่เดิม
ไม่ถ้ามันสำคัญมันก็ชวนตั้งแต่แรกแล้วปะ
แล้วเมื่อไหร่เห็นมาขึ้นรถตู้ด้วยกันนะเดินหาตั้งนานก็ไม่หาไม่เห็น
เออ
อะไรนี่กลับมาก่อน
อย่าต่อยกัน
กลับมาอะไร
เฮ้ย
งั้นไปกินบิงซูด้วยกันไป
แล้วหน้าใกล้ไปไหน
เอาเลยเหรอ
มาเช็ดอ่ะ
มันวันพูดไปเรื่อยๆพูดไปลอย
ไปกินบิงซูที่สุขุมวิทท่านหนึ่ง
ๆเอ้ย สุขุมวิทมีบิงซูปะ
มองไม่เห็นอ่ะ
มีบิงซู น้อยใจแล้วหนึ่ง
เออเปิดไฟแล้วหนึ่ง
ไม่ได้แล้วหนึ่ง
จริงก็มันอร่อยอ่ะชาบูที่ไม่ชวนสมาร์ทอ่ะ
เออ ชาบูมันแซ่บเหมือนพวกเราเนาะ
เออ
ชาบูรสชาติเหมือนพวกเราเลยเธอแซ่บเฟียสเข้มข้นถึงใจ
งงอะไรกันวะ เธอนี่หน้าตาตลกแล้วอ่ะเพราะว่า
เธอไม่อ่านคอมเมนต์หน่อยเหรอเขาเขียนอะไรบ้างนะ
ถอดคอนแทคแล้วอ่ะ
ต้องบอกว่า พี่โชกุนรับบทเป็นกรรมการมวยค่ะ
แก๊งน้องสดไม่เคยทะเลาะกันค่ะเป็นแค่จิกเปียกันเฉย
มา
จริงทุบหลังแล้วเดี๋ยวเนี้ย
หน่อยว่าจะไปกิน
ๆทุบหลังแล้ว
กูอ่ะ เคยบอกกันสักคำหรือเปล่า
อะ
แหม
อะไรมันกระทันหันมากเพราะว่ามันมีคนเลี้ยง
ขอพูดหน่อย แล้วเวลาที่แบบพวกเธอไปกินด้วยกันอ่ะแล้ว
เออ อ๋อเก็ตแล้ว
เออ
ฉันเป็นนั่ง
เก็ตแล้ว
คนเดียวอ่ะ
จริง ก็แบบไก่ทอดอ่ะ
ได้ยินนะพี่ คุณพี่พวกเราจะได้ยินนะ
จริงก็ไก่ทอดอ่ะ โอ้โหมี100 คิวจริงๆสมาร์ทออกมาทันนะตอนเนี้ย
แต่โทษนะ
ทันพูดเลย สามารถเต้น ลาเซลามิลาซีลามิเลซาดีอีกรอบหนึ่ง
มองไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะ
ใช่ปะ
จิกเปียกันแล้วหนึ่ง
เฮ้ยทุกคน ชุดนอน
ไม่ใจหรอเดี๋ยวเราหารกันนะ
ใช่ รู้ตัว
นั่นเดี๋ยวค่อยโอนให้นะ
พี่ว่าหนูให้นะ เอ้าเธอไม่เสียสายชาร์จเหรอ
ที่
ไม่ได้เซ็น
ที่ตัวเอ็นเหรอ
เป็นเลย ไปไหม
ไปรอพี่อุ้มพี่นุ่นก่อน
ใช่ไหมไปกับพี่ตัวเอ็น
พูดกับใครอะเธอ
ก็เธอไง
พูดว่า
ไปกับพี่ตัวเอ็นหรือพี่ตัวพี
พี่ตัวเอ็น
โอเค
สุดสวย
ก็แล้วแต่นะพี่ตัวเอ็นก็แล้วแต่
อ่ะพี่ตัวเอ็นเขางอนเธออีกแล้ว
เขางอนเธอว่าเธอไม่ชวนเขา
พี่ตามาร์ท
พี่ตามาร์ท
เห็นไหมเธอก็ไม่เคยจะสนใจใยดีดูแลเหลียวแลแม้แต่มามองหากัน
ก็จริงเขาชวนคนแรก
ก็ไม่เคยจะสนใจอะไรอยู่แล้ว
หัวใจอ่ะไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกันหรอกเว้ย
เออ
จริง หัวใจไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน
โอ้ย
หัวใจไม่เคยจะอยู่
แล้วอินอะไรอ่ะเราอินอะไรอ่ะ
อีไลเนอร์ I Like You Summer รู้จักปะ
รู้จักอยู่
พี่โชว์เราไปดูทางบ้าน
พี่โชก็คือนั่งเงียบแล้วอ่ะ
สามหน้าพี่โช
นั่นเป็นไรใส่แว่นเหมือนกันทำไม
เขาพูดอะไร
เพราะตาบวมอะนอนน้อยมาเนี่ย
อ่า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
หรอ
เขียน react มา
อ๋อ
อ๋อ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 
ทุก
จากนี่ตาเล็กอยู่แล้วพอใส่แว่นปุ๊บตา
แต่นี่เป็นตาหักนะ
เป็นตาฮักปานนี้
เออ
เอาไงวะ
ใครจะต้านดาวยั่ว
200 คิวเหรอ
โอ้โห
แม่กินหมูกระทะข้างๆไหมล่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยอยากกิน
เหงาอยู่นะแต่มันเหงาอยู่นะ
เราตัวใหญ่มีสี่โต๊ะ
นี่เพิ่งคุยกับตั้มกับเพื่อนว่าจะไป
คำถามฟิว
คิวก็ไลฟ์ไปก่อน
กินหมูกระทะ
ขอเขานั่งตรงนี้
ไลฟ์จนกว่าจะ
แล้วจะได้กิน
ได้กิน
โอ้โหก็คือเช้าก็คือแบบ
มา
ทำไมวันนี้มีแต่คนตาบวม
เอาแต่แม่
เราไปหลบอยู่ตรงไหน
อ๋อต้องบอกว่าช่วงนี้เราซ้อมหนักมากเมื่อวานก็ซ้อมกันแบบถึงตี 5ก็เลยนอนน้อยแล้วก็ตาบวม
เสร็จปุ๊บก็คือตื่น
ไม่ต้องนอนนะรู้ยัง
ไปเต้นต่อ
อ๋อ
เก่งนะ พี่โชว์นี่เก่งนะ
เก่งเนาะ
อืม
ใครอ่ะ
อ๋อโชกุน
พี่โชกุน
เอาพี่โน่นเนาะ
พี่นอน
ออกมาแล้ว
เขาชื่อพี่เอง
ออกมาเร็วทุกคน
ออกมาเร็วทุกคนหมายถึงคู่คนในไลฟ์อะออกมาเร็ว
ออกมาจริง
ออกมากินด้วยกัน
ทุกคนที่กำลังดูไลฟ์นี้แล้วก็กินอยู่ในร้านนี้
เราอยู่ในพื้นที่สิน้อยอ่ะออกมาได้แล้ว
นะฮะรบกวนรีบกินรีบออก
ดูนะ
หิวเหรอ
หิว
คนดูถึงพันแล้วเหรอเนี่ย
มันจำกัดเวลาไหมเนี่ย
ไม่จำกัด
เฮ้ย
ไม่รู้พูดงั้นแหละ
อะไรเขาทำไมเขาเขียนว่าร้องไห้อ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
เออ
ไม่ไม่เขาบอกว่า
โคตรมั่ว
ดูตาบวมกันหมดทุกคนเลย
อ๋อนอนน้อย
นอน นอนน้อย
ดูด้วยค่ะว่าตื่นกี่
นอนน้อยจ้า
นอนน้อย
โมง
นอนน้อยมากใช่เราซ้อมกันแบบเยอะอะครับทุกคน
ที่ต้องไป
ตี 5อะไรตี 1พี่แฟงไลฟ์อยู่ห้องใช่จ้าเพราะว่านอนตี 3เนาะ
ไปกินอย่างอื่นรอก่อน
แล้วก็ตาบวมนี่แหละ
เธอมีพิรุธนะนอนน้อย
แล้วก็ตื่นแล้วก็ตื่นตี 5
นี่คือเสือให้ของตาบวม โอ้โหโดนยิง
เห็นแล้วลุงเจ
มีหวังไหมเนี่ย
ลุงเจไลฟ์ก็สั้น
เออ
เนี่ยหาลุงเจดีกว่า
ลูกคนเล็กนอน
เออเข้าใช้มาจะไปหาลุงเจ
ตู่ยังไม่ได้
แล้วก็คุยด้วยกันเหรอ
คนโตเพิ่งแยกกัน
ฟิวฟิวไง
อะไรนะ
บอกว่านี่เพิ่งแยกกับคนโต
อ๋อ ไปไหนกันมาล่ะ
ได้ รองเท้ามาไง
ไปซื้อรองเท้าเหรอ
เออไปซื้อรองเท้า
เขาทำอะไรอ่ะ
รองเท้าดำ
อยากดูปะ
ชื่อทำไมอ่ะ
สวยไหมล่ะ
อยากดูป่ะ สวยนะ
ไงขอดูหน่อยรองเท้า
เอาเหรอ
อันยองครับทุกคนสวัสดีครับ
เออ
อันยองครับ
อันอันครับ
เป็นต่อกินข้าวเสร็จแล้วหรอ
ฮะ ฮะ
รอคิวอยู่ครับประมาณ100คิว
แสน
ล้าน
ล้านคิวเลยเหรอ
หมื่น
ก็คือได้กินเดือนหน้า
ไม่ใช่เลยอะ
แล้วเราก็คือ อุ้ยสวยมากสมาร์ท
รองเท้าเหรอ
หมายถึงสมาร์ท
เออฉีดยากันอีกแล้ว
หยุด
ฉีดยาฉีดยา
ขอเชิญหมายเลข
อยากไปซื้อมาใส่บ้างอ่ะ
เออรองเท้าเหรอ
เออไปซื้อที่ต่อ ว่าเธอใส่รองเท้าอะไร
จะบอกว่าสมาร์ทเหรอ
นี้หรอ
ใส่อะไรหรอใส่หน้าเหรอ
ขอเชิญหมายเลข
ไม่ถึงอะไรเหรอ
B
สวยมากมีคนบอกว่าสวยมากราคาเท่าไหร่คะไม่บอก
CF
ไม่ต้องพูดหรอก
ไม่บอก
F no CC นะครับ
คนสวยชมกัน
ใส่ที่วางกระเป๋าได้ไหม
ก็มานี่ดิเก็บไปคือก็มาสดนี่ แล้วกระเป๋าพกมาเลยมีแม็กมี iPad
ขอเชิญหมายเลข B081 B
เอาบ้านมาด้วย เอ้ยหรือว่าจะกินหมูกระทะดีวะ
อ๋อหนัก
เฮ้ย
พี่นุ่นพี่นุ่น
ก่อนแล้วถึงคิวก็มากินอันนี้
ได้ยินไหม ที่ร้านก่อนแล้วถึงคิวแล้วก็มากินอันนี้
แม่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  เป็นอย่างอ่ะ
เธอต่อ
เป็นอย่าง
ต่อ
มันเป็นอย่าง หืม
เอาไปใกล้พี่นุ่นแป๊บหนึ่งเลยปะ
เอาไปใกล้พี่นุ่นแป๊บหนึ่งได้ปะ
ใกล้อีก
อะไรสมาอย่า
พี่นุ่นสมมติว่าเป็นรองเท้าหนังกลับได้ปะ
ใกล้นะ
ฮะ
อะไรไม่ได้ยิน
อะไรนะ
ถ้าเป็นรองเท้าหนังกลับได้ปะ
ฮะ
ฮะ
พูดอะไรวะ
มันเด็กกระตุกอ่ะ
รองเท้าหนังกลับ
เชิญหมายเลข
หนังกลับ
หนังกลับเป็นยังไงอ่ะ
B08
มันกลับคืออะไรอ่ะ
หนังกลับเป็นยังไงอ่ะ
300
300 คิว300 ล้านคิวรองเท้าเป็นไงไหนดูดิ
งั้นโทรตามกูด้วย
หนังกลับเป็นยังไง
มา ของนี่อ่ะนี่นี่แหละแต่ว่า
ไม่งั้นเลย
ของตอตอมันซื้อหนังกลับมาอ่ะ
ไปกินไก่ทอด
ไปกินเหล้าก่อน
ได้ปะ
บอกว่าไปเล่าหนังสือกันก่อนอยากดูการ์ตูนก่อนนอน
หรือว่า ก็คือฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าเน็ตจะเป็นอะไร
อุ้ยกินเหล้าเปรี้ยวมา
วันทูคอ
พี่โชว์ได้ยินนี่
กันอีกเหรอ
ที่ห้องมีคนมีคิว
ได้ยินอยู่
มีทุกอย่าง
เออ
รองเท้ากลับอะไรนะ
รองเท้าหนังกลับ
รองเท้าหลังกลับแปลว่าอะไรอ่ะ
หนังกลับ เออ
รองเท้าหนังกลับก็คือเป็นหนังกลับไง
โอเคเข้าใจก็ได้
ไอ้นะ
โอ้อ๋อโอเคโอเคแฟนเขาว่าได้ แฟน
ที่โชกุนกับตามา
เมื่อก่อนอะมีคดีกับกู
พี่โชว์ร้องไห้หนักมากเลย
มานี่
เอ้ยใครสปอย
คุณ
ใครพูดอ่ะ
อุ้ย
ใครพูด
หยิกหลังเลยหนึ่ง เน็ตแบบกระตุกจริงเหรอนี่ใช้วอลฟนะ พี่โชว์ได้ยินนี่ไม่ชัด
ได้ยินได้ยินชัดมาก
อ่าถ้า นี่จะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ไป
ชัดมาก
B083 หรือเปล่าไง
งอน
ฉันอยู่ในไลฟ์ด้วยอ่ะ ทำไมเนี่ย
นี่มีใครอยู่บ้างเนี่ยนอกจากพี่นุ่นอะ โนเอลมาวะ
มีกันดั้ม
ไปกินไก่ทอดก่อนไหม
ฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเจ้ามือ
เป็นอย่าง เป็นอย่างเป็นอย่างเจ้ามือเหรอ เจ้ามือมาแล้วจ้า เจ้ามือมาแล้วจ้า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
อุ้ย
อ่า
สวัสดีค่ะ
มีคน มีร้านไอคอนมันไลฟ์
ก็เหลือพี่สมาร์ท
จะหาไปกินที่ไหนไม่
เธอไม่ชวนเพื่อนเธอแล้วเหรอ
สมาร์ทเหรอ
เอาคืนไง
เรื่องชวน เออ เอาคืนไง
เอาคืน
ก็ครั้งที่แล้วเธอไม่ชวนไง
เออ
คราวที่แล้วไม่ชวนอะไร
โป๊มากโป๊อะไรโป๊อะไรอ่ะ
จะตีกัน
หยุด
ทุกคน
เพราะอะไรอ่ะ
โป๊อะไรอ่ะ ใครโป๊อะไร
เห็นป่ะ
เออพี่แฟน
เอาเพลงนี้เขาจะ
ขอเชิญหมายเลข A130 A130
พี่แฟงเปลี่ยนเสื้อแล้ว
อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ
ก็คืออะไรเมื่อกี้
อ๋อพอเลย
เรื่องโป๊โป๊เหรอวะเนี่ย
พี่แฟง15 นาทีก็จ้างไหนบอกนอนน้อย
นอนน้อยทุกคน
พี่โชกุนเธอพูดหน่อยไหมล่ะ นี่ไลฟ์เธอนะ
ไม่ดูอยู่ดูอยู่กำลังรอดูอยู่ว่าต่อยกันหรือเปล่าแบบสนุกอ่ะ
ฮะกล้าพูดนะ
ไม่ต่อยกันเรารักกัน เรารักกันมาก
แกงต้องส่วนเรารักกัน
จริงที่สุด
มารักกัน
แบบเป็นครอบครัวแบบ ไม่แบบรักกันแบบเป็นครอบครัวประมาณแบบเลือดข้นคนจางอ่ะแบบ
อ๋อ
อันนี้นมข้นคนจาง
จริง
นมข้นคนจาง
ขอเชิญหมายเลข A131 A131
ทุกคนช่วยฟังคิวด้วยนะ แต่ว่าคิวที่อะไรไม่รู้นะตอนเนี้ย
ขอเชิญหมายเลข
เออทำไมเต็ม
แบบสวยมากแบบ
นั่งก่อน
พี่น้องแบบการสลองสองปี แกงนมสดเลยใช่แต่คุณทุกคนต้องมาอยู่ในเหตุการณ์ของผมเห็นเขาต่อยกันบ่อย
เขาต่อยกันเลยเหรอ
เออเออพี่โชว์เลิกพูดว่าแก๊งนมสดจะต่อยกันดิ
ครอบครัวตัวป่วน
ใช้คำอื่นหน่อย
การสองปีบ
ใช้คำอื่นหน่อย จิกปงจิกเปียหยิกลงหยิกหลังก็ว่าไป
รักกันแบบการสลอง
ขอเชิญหมายเลข B084 B084
ไม่เห็นเลย
ขอเชิญหมายเลข B
แก๊งนมสดต้องเจอแก๊งโคโดโมะหน่อยแล้ว
0
เลิกก่อนแก๊งโคโดโมะ
เจอกันทุก
ไม่ปัง
ไม่ปังไม่ปัง เลิกเลิกเลิก
ผมเคยเห็นแก๊งโคโดโมะกับแก๊งนมสดอยู่ด้วยกันแล้ว จะมีสองคนอ่ะที่ตัวติดกันบ่อยๆไม่รู้
นี่กับ
เขาบอกว่าเสียงเรียกคิวชัดกว่าเสียงเป็นต่อว่าสั้น
ก็เธอพูดเบาต่อ
เขาแบบ save เสียงไงเราจะได้แบบเก็บเสียงไว้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังไง
เอ้ย
อุ้ย น้องคนต่อไป
มีคนถามว่าน้องต่อหิวแล้วหรอไม่พูดอะไรเลย ฮะ ฮะ
นี่มองไม่เห็นนะขออนุญาตซูมไปแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็อยู่อย่างนี้ได้ปะ
ได้ได้โอเคเลย
ขอเชิญ
ชื่อย่อตตสมใช่
19 C019
เออ ครูพี หยุด
ขอนี่ทำไมร้องเพลงที่หนึ่ง
พี่สนใจมาขับด้วยกันไหมครับเรือ
ที่หนึ่งผสมเดอะสตาร์แล้วกัน ที่หนึ่งจะเป็นดวงดาวเป็นมัน
เว้ย คุณสปาร์กี้เข้ามาดูด้วย ทักทายคุณสปาร์กี้ก่อนเร็ว
กันกดไปด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เสียงกันน้ำดังมากในไลฟ์
เสียงกันดังหรือเสียงคิวไหนดังวะ
โอ้เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังจะกินข้าวแต่ว่า
แต่ว่า อะไร
อ้าวก็รับบทเป็นคนตั้ง
บวมมาเถอะ หน้าตาฉันบวมมาพิมพ์ต่อ
ไม่บวม
ไหน
เรานอนตั้ง3 ชั่วโมง
นอนเยอะอยู่นะ
นี่นอนสองนะ
อุ้ย
อุ้ยเยอะอยู่
ขอเชิญหมายเลข B085
เบ้าตาพระเจ้าสร้าง
85
เอ้า เห็นตาก็พระเจ้าสร้างแล้วเหรอ
แล้วเห็นยาย
พระเจ้าสร้างแต่ตาที่เหลือหมอสร้างหมด
อุ้ย
เราเล่นเราเล่น
กัดกันแล้วหนึ่ง
หยิกหลังเหรอ
อีกหลังอะไรการสลองซองปีอีกแล้ว
ว่าเราต้องไลฟ์กันเหมือนกันอย่างนี้ นักเก็ตเข้ามา
นักเก็ต
ตาด้าม
นักเก็ต
ไหน
เข้ามา พี่จุงมา
พี่จงมาสวัสดีจ้าจง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อะไรยูซัมเมอร์ครับ
นี่ใคร
เก็ตเหรอใครอ่ะ
นักเก็ตมา
นี่
ตาตั้ม
ยังไม่ล้างหน้าเลย ยังไม่ล้างหน้าเลย
ลูก
หน้าหวานมาก
โอเค
คุณนักเก็ตทำไร
เพิ่งถึงห้องครับยังไม่ล้างหน้าเลย
ล้างทำไมอ่ะ
มาทำไมอ่ะไปทำอะไรมา
เออไปไหนอ่ะ
งั้น
เออไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
ถ่ายงานเหรอวันนี้
พี่ตั้มถอดผมยัง
ใช่ ยังไม่ถอดครับ
งั้นถอดโชว์พอ
รอดูนะนิตยสารเล่มไหน
เออ
เออ
เรียนแล้วเพื่อนบ้านปะเนี่ย
บ้านและสวน
บ้านและสวนนิตยสาร
ต่อพี่โชว์เดี๋ยวโชว์มายากลให้ดูเอาไหม
ไหนไหน
เฮ้ยถอดได้เหรอคนเยอะอะ
แม่แม่แม่เลิกก่อน
แตนแตนแต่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 
แต่แต่
เราไม่ต้องเรียวมากก็ได้เนอะชีวิตอ่ะ
แต่
พอแต่งหน้าอยู่
แต่ฉันมีผมตรงนี้ได้นะเดี๋ยวมีหน้ามาให้ดู
ไม่เป็นไรอ่ะมะเร็งเหรอ
นี่
ทำคีโมเลย
มีหน้ามาทุกคน
มันเล็ง โอ้ย
ขอเขาขอเสิร์ฟหมูเป็นตัวแล้วที่
ต่อบูลลี่มาทุกคน
อ๋อแก๊งแฮปปี้
อย่ามูลี่นะครับเออทุกคนอย่ามูลี่นะ
ไม่บูลลี่ค่ะเพราะว่ามีอยู่ในหัว
เอาเป็นต่อกันมีเหรอ
มีขนมติดกระเป๋ามีขนม
แก๊งแฮปปี้
ทุกคนอยากดูไหมเนี่ย
เขาบอกว่า
เล่นมายากล
ทำไมทุกคนอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีทางโป๊พูดเลยเพราะว่าปืน10 ปืน10 ปืน10ลำปืน10กระบอกต่ออยู่
ตอนนี้พี่หลายปืนไม่มีสิทธิ์โป๊
เอาพี่ตั้มเริ่มเลย
พอกินวันนั้นโป๊ไป
มามีถอดก่อนดิ
นี่ถอดไปแล้ว
ทุกคนดูดีๆนะครับ อ่ะได้ยินเสียงไหม
เขาไม่เขินกันหรอ800คนอ่ะ
แล้วเขามา
เขามาภูมิใจอะไรกันตรงนี้
โอ้ย
เขาถอดโชว์
ตลกจังเลยอะทำไงดี
อุ้ยเยอะว่ะ What
พี่ตั้ม
เรือดำถอด
มีสองข้าง
แล้วแบบครึ่งหัวแล้ว
แต่เด้อ
มีสองข้าง
แล้วแบบไม่เขินหรอวะพี่ตั้ม
แน่ๆมีสองช่อ
โอ้ย
เกินไปไหม
เราแบบ
หัวบางเลยอะ
มากก็ได้นะชีวิตอ่ะ
จริง
โอ้ย เราอย่าไปบอกเขาหมดทุกอย่างก็ได้ให้เขาเห็นแต่อะไรดีๆอ่ะ
จริง
เอาละโอเคโอเค
ก็คือวันนั้นอ่ะเช็ดหน้าโชว์ไปด้วยอีกนึง
ทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับลืมไปหมดนะครับ
งั้นเรารณรงค์ให้ทุกคนเลิกใช้ฟิลเตอร์นะฮะออก
เป็นต่อ
ปิดฟิลเตอร์แล้วก็ล้างเครื่องสำอางนะฮะล้างให้หมดนะฮะณตอนนี้เลย
เริ่มจากเราก่อน
เริ่มจากที่สมาร์ทคนแรกเลยฮะ
อ๋อ
สมาร์ทพร้อมไหมครับ
นี่น่าสดแล้ว
อ๋อ แล้วพี่โชว์ไม่ล้างหน้าออกสบู่ค้างที่หน้าอยู่เลย
มาร์กหน้านานนะเรา
หน้านาน
เออขอมาก่อนมันบดบังอะไรบางอย่าง
มาพร้อมกับแว่นด้วย
มีคนเขียนว่านึกว่าผมจริงครับ
เดียวกัน
Dolly eye ตาตั้มเวอร์มาก
พี่ตั้มโคตรหวาน
Dolly eye ตาตั้มเวอร์มาก
รู้เลยว่าเป็น dolly eye เออเชียร์ตาโชว์อีกหนึ่ง
อ่ะ
เอาให้หมด
แล้วนิตยสารบ้านและสวนต้องแต่งหน้าจัดขนาดนี้เลยเหรอ
สัตว์เลี้ยงเพื่อนรัก
สัตว์เลี้ยงเพื่อนรัก
นิตยสารสัตว์เลี้ยงเพื่อนรัก
อีกเบียร์กันอีกแล้วเหรอทุกคน เลือดข้นคนจาง
ทุกคน
เห็นความแตกต่างได้เลยกับ
ผมใส่เสื้อครับ
Before after เหรอ
พี่แฟนสวัสดี
ดีที่มีฟิลเตอร์อยู่
ข้างนี้ก็ตาจะเป็นจ้ำๆนะครับข้างนี้ก็ตาจะเป็นธรรมดา
ต่างกันไหม
เออมันก็แตกต่าง
เฮ้ยชอบอ่ะชอบทรงนี้อ่ะทรงที่มีหน้าม้าแบบเนี้ยแล้วเปิดตรงนี้อ่ะชอบปะ
เดี๋ยว
ชอบทรงนี้หรือชอบทรงนี้มากกว่าชอบตรงไหน
ชอบทรงโน้น
ตรงนี้เหรอ
ทรงนั้นทรงโน้นทรงพูน
ทรงปูน
เอ้าชอบทรงกุดเหรอ
เราชอบร่างทรง
เอาใครหมุน
อะไรวะเนี่ย
ขอเชิญหมายเลข
อุ้ยไฟดับ
0
มีคนไฟดับ
0 4 0
ใกล้ความฝันแล้วเราได้ยินเสียงว่าใกล้ความฝันแล้ว
พวกเธอไปกินอะไรกัน
ให้ทาย
ให้ทาย
ชาบูเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยกินไม่เก่ง
กินต้มเล้ง
กินต้มเล้งเหรอ
หนาเวอร์
โอ้ย
หนาเวอร์ดูดิ
ชอบอีก
กันดั้มเอาอีกตามอีก
ได้กินวันนี้จ้าทุกคน
พี่รู้ไหมว่าสามชั้นแผ่นใหญ่ๆอ่ะหยิบมา4 แผ่นคนเดียว
วันนี้หรือเปล่าเที่ยงคืน1 นาทีถือว่าวันนี้ไหม
ตัดย่างให้บอสตั้งเยอะ
พี่บอกไม่ทันใจเลยกันดั้มปกติมันไม่เคยตัดเองนะ
เอาค่ะเตรียมกินกุ้งแบบตัน
พี่ตาจำน่ารักอ่ะ
จริง
แกะกุ้ง
ผู้ชายนี่น่ารัก
ทุกคนก็ใช้มือแกะกุ้งนะ
ใครอยู่ข้างเป็นต่อนี่คือพี่แฟงและนี่คือกันดั้มแต่ว่ากันดั้มกำลังเมาอยู่
คุยกับแฟรงค์ได้นะทุกคน
ไม่คุยวันนี้พี่แฟงมีเวลา15 นาทีผ่านไปแล้ว
หมดเวลาของเราแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้ว
อย่างนี้พี่ด้วยอย่างนี้นิดเดียว
เจ็บตาว่ะ
Beauty Blogger 1
เขาลุ้นหวยกันอยู่ตรงเนี้ยเธอ
Beauty Blogger
ใช่ลุ้นว่ามันจะถึงเลขเรา
ใครกด stop พี่โชว์ไว้
พี่โชว์ไม่พูดอะไรเลย
บอกแล้วให้เลือกใช้ในบรรทุกคอ
ไม่ฟังทุกคนอยู่สนุกดีแบบ มาดูละคร
9 บาทโชว์นาน5 นาที
ขอเชิญหมายเลข A133 A1 3
ใกล้ละประมาณ80 คิว ที่โชโคเป็นหินเหรอคะ
โชว์เขาไปเลยนะ
หิน
ชาวเน็ตชอบแกง
ทุกคนตั้งใจฟังเป็นต่อมาก เป็นต่อก็ตั้งใจฟังเหมือนกัน หมายถึงเสียงเรียกคิวอะ คิว
ขอเชิญหมายเลข B086 B086
โอ้ยทำไมตาฉันยังเหลืองๆวะ อีกนิดเดียวก็บีได้
เราอะไรนะ
แล้วซี
เราซีเลยเหรอ
C021
ไม่เห็นจะเรียกซีเลยอ่ะ
ขอเชิญหมายเลข B
เอาฟิลเตอร์ดูออกให้หน่อย
พี่ตั้ม เช็ดผมออกด้วยดิ
086 B
ไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยวเกิน
ผมก็เหมือนผมพี่ว่านไม่ใช่เหรอพี่ตั้ม เออ
เฮ้ยไม่ต้องเปิดหน้าผาก
ขออนุญาตนะคะบัตรคิวที่ B086 เชิญค่ะบัตรคิวที่
ไม่ต้องเปิดหน้าผาก
B086 ค่ะ
ได้คือเปิดหน้าผากโชว์แล้ว
ขออนุญาตนะคะบัตรคิวที่ B086 คุณลูกค้าไม่อยู่ขออนุญาตคิวถัดไปนะคะ
B086 อยู่เปล่าเนี่ย
ในนี้มีใครเป็น B086 หรือเปล่าคะ
มีหรือเปล่า ออกมาจงออกมา
จงหยุด
อยู่ตรงนั้นตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉัน
ของฉันทรงรักไม้ทำมา
รักเธอให้ฉันมา
อย่าให้ต้องเสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลา ตาตามเช็ดแรงมาก หน้าบางหมดแล้ว
ไม่ใช่เช็ดแบบเหมือนโกรธหน้าเลยอ่ะยืดเลย
มีครบ
ไม่เขา
เช็ดหน้าโชว์เหรอ
ใช่เช็ดหน้าโชว์เลยจบ
ใช่เมื่อกี้ถอด hairpiece โชว์แล้วก็ตอนนี้เช็ดหน้าโชว์แล้ว
เก่งอีกนิดนึงอาบน้ำโชว์แล้ว
ก็ใกล้แล้วนะ
ได้เหรอ
ใกล้แล้ว
เขาบอกว่าให้แช่สำลีไว้ก่อนแบบแปะไว้แบบ
จุ่มค้างไว้
เอาเหรอ
แล้วค่อย
แล้วก็ดึงตาออกแล้วก็เช็ดออก
เช็ด
เอาเหรอไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ท้าทายเวอร์
เราลองไหม
เกรงใจเลย
เสียงใช่ปะ
แบบนี้เหรอเป็นต่อ
Something like that.
ไลฟ์หาไลฟ์คนละเรื่องเดียวกันก็คือสี่คนคือเหมือนอยู่คนละไลฟ์กันอะ
จริง แล้วแต่ละคนน่ะก็คือเปลี่ยนเรื่องคุยแบบนาทีละเรื่อง เจอเรื่องอะไรก็พูด spoil ป่ามูเตลูเอ้า ไม่ว่าจะพูดอะไรก็คือ spoil หมดแล้ว
ทุกอย่างไม่ใช่ spoil นี่พูดว่า
<laughs> ร้องเพลงอะไรก็คือ
ถ้านี่
spoil หมดแล้ว
ถ้าพี่พูดว่านี่จะไปเต้นเต้นกลางสนามหลวงจะมีคนเชื่อไหมพวกเรา35คนจะได้ไปเต้น LAZiCON ที่สนามหลวงนะครับ
งาน 11 11
ใช่แต่ที่ราชมัง
เฮ้ยอย่า spoil
ที่สนามหลวง
คลา
ดิ อย่าบอกเขา
จองบัตรได้ที่ลาซาด้า
ขออิมแพคได้ไหมล่ะ
จองบัตรได้ที่ลาซาด้า กับราชมังคลาสองที่
ตุ๊ก
เขาบอกว่าเช็ดแบบนี้ผิวจะระคายเคืองนะพี่ตั้มจะต้องแปะแช่แปะแปะแช่แช่ไว้แล้วค่อย
เอาละ
จะต้องอะไรนะ
เช็ด
โอเคครับไม่ทันแล้ว
ฮะ แปะแปะแช่แช่
แช่
เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำตามนะ
พี่แฟงรูปท้องคือหิวใช่
เออ พี่แฟงหิวไหมครับ
นี่
ยินดีกับผู้ใหญ่บ้านที่มีลูกบ้านครบ400หลังคาเรือนด้วยนะคะ
นี่จะไปแล้วนะ
เอา หอมจัง
ฟังที่จะไป
สมาร์ทจะไปนอนแล้วเหรอ
ไม่จะไปกินข้าว
แล้วสมาร์ทจะคุยกับใครต่อไหม
สปา
คุยกับเขา
นี่จะไปคุยกับลุงเจปะ
สมาร์ทเขามีคนเดียวแหละที่คุยอ่ะ
ก็คือตั้งต้นไงอุ้ย
อุ้ย อุ้ยพูดชื่อได้เลยเหรอ
อุ้ย
เราสามารถพูดชื่อได้เลยเหรอ
เธอพูดชื่อเขาออกมาแล้วเหรอ
ขอโทษขอโทษ
นี่เรา
เธอจะพูดว่าตาตั้มเมื่อกี้ฉันรู้
ตาตั้มของนี่ไง
มันแบบมันต่อต่อเหมือนกันเออ
เอ้ย
เออใช่บางครั้งเราจะงงๆกับประเด็นอะ
จริงๆอย่าสับสนอย่าสับสน
พี่ตาตั้มไม่ตอบไลน์กันน้ำอีกแล้วพี่ตาตั้มไม่ตอบไอจีกันอีกแล้ว
จริงเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ได้เดี๋ยวไปตอบ
ทำไม เขาไม่ ขึ้นเหรอ
เออ
อู้พี่เข้ามาอีกเหรอ
โอเค
ชงหนึ่ง
สมาไม่ได้ ไปทางนั้นนะคะ
อุ้ย ไปแล้วเหรอ
บายบายมัมมี่
ไปไหนอ่ะ
ไปด้วยก็ได้
บ๊าย
จะไปกิน
ไปไหนกันอ่ะ
บาย
ของ
บ๊ายบาย
เราไปแล้ว
บ๊ายบาย
พี่โชจะได้พูดบ้าง
ได้มาก
บายบาย
ไลฟ์พี่โชอ่ะเรามาแย่ง airtime พี่โชตั้ง
พี่โชว์ไม่พูดเลย
บ๊ายบาย
นานแล้ว
เราไปกันเถอะบ๊ายบายไว้เจอกัน
สมาร์ท
ได้
นะครับพี่โชว์
เราเกียมเป็นคิงแล้ว
บายบาย
เราปล่อยระเบิดแล้วเราก็ไป
บ๊ายบายคน
เราปล่อยให้เขารักแล้วเขาก็ไป
จริงบ๊ายบายนะ
บายบาย
บ๊ายบายนะ
บายบายทุกคน
ทำไป
ตั้มน่ารักอ่ะ
โอ้ย
จริงเหรอแล้วรักป่ะ
ก็รักอยู่
โอเค
อุ้ย
พี่โจไปไลฟ์กับลุงเจลุงเจ
ว้าวว้าวว้าว อยู่กับเจเจไบเอ้ยเจไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
พูดคุยลุยสวนเหรอ
ใช่พูดคุยลุย
นี่เราต้องไปพูดคุยลุยสวนกับเจเหรอ